สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย และมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีมังกรคือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การทำนายดวงชะตาจะทำให้สามารถได้ทราบถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ซึ่งอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีหรือปัญหาและอุปสรรคต่างๆเข้ามา หากมีสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเข้ามา ก็ขอให้ท่านเตรียมพร้อมที่จะรับมือหาแนวทางและวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่จะมีเข้ามาไว้ล่วงหน้า ขอแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอให้คิดบวก มีพลังบวก และมีกำลังใจที่ดี ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆ ได้สำเร็จอย่างแน่นอน ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ ดวงชะตาของท่านทั้งทางด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพ จะเป็นอย่างไรจะมีสิ่งที่จะทำให้ท่านรู้สึกชื่นอกชื่นใจเบิกบานใจอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในด้านของการงานนะคะ การงานในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม หกหก นี้ จะเป็นช่วงจังหวะที่ท่านจะมีความรู้สึกอยากพัฒนาตัวเอง อยากมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง ให้มีความสามารถที่มากขึ้น ให้มีการพัฒนาตัวเอง พัฒนาความรู้ องค์ความรู้ต่างๆ ที่จะนำมาใช้ต่อยอดในการพัฒนาการทำงานของท่าน ในช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในการที่อยากจะทำหรืออยากจะสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ให้เกิดผลงานที่ดีมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้การงานของท่านจะมีมามาก ท่านอาจจะมีงานหนัก มีงานมาก มีงานเยอะเข้ามา และอาจจะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามา ซึ่งอาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากพอควรในช่วงนี้ แล้วในช่วงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็อาจจะ เอ่อ เหมือนมีมาสร้างความกดดันให้ท่านบ้างในช่วงนี้ เช่น เอ่อ อาจจะ มีการติดตามทวงถามสอบถามว่างานถึงไหนแล้ว งานก้าวหน้าไปถึงตรงไหนใกล้เสร็จหรือยัง ซึ่งก็จะสร้างความเครียดหรือความวิตกกังวลให้กับท่านได้พอสมควรในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านอย่าเครียดหรืออย่าวิตกให้มากจนเกินไปนะคะ พยายาม ถือว่าการที่ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านาย เอ่อ มาทวงถามหรือมาตามงานเนี่ย ขอให้คิดบวกค่ะ ขอแค่ให้คิดว่าจะเป็นการดีที่จะทำให้เรามีพลังมีความมุ่งมั่นที่จะ สะสางงานหรือทำงานให้เสร็จลุล่วงไปได้เป็นชิ้นเป็นอย่างเป็นโครงการไปนะคะ งานของท่านก็จะได้บรรลุเป้าหมายได้สำเร็จให้เสร็จเสร็จไปเป็น อย่างๆไปได้ทันเวลา และในช่วงนี้อย่ากดดันตัวเองค่ะ ขอให้ท่านพยายาม เอ่อ อย่าวิตกกังวล พยายามทำตัวเองให้ ค่อยๆทำงานไปแต่ละชิ้น ไปอย่างปลอดโปร่ง เพราะว่าถ้าหากท่านวิตกกังวลหรือเคร่งเครียดมากจนเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้สมองท่านไม่ปลอดโปร่ง ความคิดอาจจะไม่โลดแล่น แต่ถ้าท่านมี เอ่อ ค่อยๆทำ ค่อยๆสะสางใจร่มๆใจเย็นๆไป ความคิดสมองของท่านก็จะปลอดโปร่ง แล้วก็จะมีไอเดีย จะมีวิธีการคิดที่จะสามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จไปได้ดี แล้วก็รวดเร็วนะคะ และในช่วงนี้ เอ่อ ท่านที่ทำงานประจำหรือข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ท่านมีความโดดเด่นในหน้าที่การงาน การงานของท่านจะมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง จะมีโอกาสได้ เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น ภาระงานอาจจะมีมากขึ้น อาจจะต้องรับผิดชอบงานมากขึ้น แต่ขอให้ท่านมีกำลังใจนะคะว่าการที่ท่านมีภาระงานมากขึ้น หรือเหน็ดเหนื่อยมากขึ้น จะทำให้ท่านเนี่ยมีผลงานที่ดีขึ้น จะผู้ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็จะเห็นถึงศักยภาพในการทำงานของท่าน แล้วก็จะได้มอบหมายโปรเจกต์ใหญ่ๆ งานสำคัญสำคัญให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ท่านมีผลงานมากขึ้น ท่านจะมีเครดิตดีในด้านการงาน จะมีชื่อเสียงในด้านการงาน แล้วก็จะมีโอกาสที่จะ เติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ก็จะเอ็นดูช่วยเหลือชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือ อ่า ชี้แนะแนวทางหรือผลักดันให้ท่านได้มีโอกาสได้รับตำแหน่งที่สูงมากยิ่งขึ้น สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ธุรกิจการค้าของท่านจะมีการขยายตัว จะมีผลตอบแทนที่ดี จะสร้างรายได้ที่ดีให้กับท่าน จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะทั้งใหม่ทั้งเก่า ในช่วงนี้ถ้าท่าน เอ่อ ยิ่งท่านมีการโปรโมทสินค้าหรือมีการทำการตลาดให้ดีขึ้นเนี่ย จะยิ่งดึงดูดให้ลูกค้ามาสนใจธุรกิจการค้าของท่านได้เป็นอย่างดี และในท่านที่ทำงานทางด้าน เอ่อ ออนไลน์ หรือเกี่ยวกับที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกลหรือทางไกล จะถือว่าจะมีความโดดเด่น จะมี เอ่อ ความสำเร็จ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จะสร้างผลตอบแทน สร้างผลรายได้ที่ดีให้กับท่าน และในช่วงนี้ท่านยังมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกล แล้วก็จะมีโชค ทางด้านการงานจากการเดินทางไกลในช่วงนี้ คอนเน็กชันต่างๆ หรือเพื่อนฝูงที่ เอ่อ ท่านรู้จักก็จะช่วยสนับสนุนท่านทางด้านการงาน และก็ในช่วงนี้ท่านที่รองานหรือสมัครงานอยู่หรือรอผลสัมภาษณ์งานก็มีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีทางด้านการงาน จะมีโอกาสได้งานในช่วงนี้ แต่ก็มีข้อที่ควรระวังในช่วงนี้นะคะว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะ เอ่อ มีงานเข้ามาเยอะ มีงานเข้ามามาก มีงานรุมเร้าท่านเยอะมากมาย อาจจะทำให้ท่านรู้สึกหงุดหงิด ง่ายหรือฉุนเฉียวง่าย อาจจะมีความใจร้อน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้โดยเฉพาะยิ่งถ้าถูกติดตามทวงถามงานมากๆหรือบ่อยๆ ก็อาจจะสร้างความ เอ่อ ใจร้อนหรือหงุดหงิดให้กับท่านมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะมีปัญหาหรืออะไรเข้ามาหรือ เอ่อ อาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับใคร หรืออาจจะถูกเร่งงานมาอย่างไร ขอให้ท่านใจเย็นๆ ใจร่มๆนะคะ อย่าไปโต้แย้ง อย่าไปโต้เถียง หรือใช้อารมณ์ หรือแสดงอาการที่ ไม่สบอารมณ์ออกไป โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ในช่วงนี้ขอให้ท่านใจเย็นๆ ใจร่มๆ แล้วก็ เอ่อ ทำตัวอ่อนน้อมเข้าหาผู้ใหญ่นะคะ และผู้ใหญ่จะรู้สึกยิ่ง เอ่อ เมตตาเอ็นดูท่าน แล้วก็จะยิ่งช่วยเหลือผลักดันให้ท่านได้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าท่านใจร้อนและหงุดหงิดแล้วแสดงอาการออกมากับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่พอใจ แล้วก็จะส่งผลกระทบกับหน้าที่การงานของท่านได้นะคะ และนอกจากนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของลูกน้องบริวารจะสร้างปัญหาให้ท่านต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ต้องลงมาตรวจสอบการทำงานของลูกน้องบริวารด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นและอาจจะทำให้ท่านยิ่งจะต้องมานั่งปวดหัวในการเข้าไปช่วยแก้ปัญหาภายหลังนะคะ ต่อมามาดูทางด้านของการเงินนะคะ การเงินของท่านในช่วงนี้ถือว่าจะดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา การเงินจะมีความคล่องตัวขึ้น ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือมีความคิดที่เริ่มใหม่ๆ ในการที่จะสร้างแนวทางในการทำอาชีพเสริมหรือรายได้เสริม ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ย เอ่อ ก่อเกิดรายได้เพิ่มมากขึ้น มีเงินเข้ามามากขึ้น ในช่วงนี้การเงินการ เอ่อ รายรับจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ การเงินจะไม่ ไม่ขาดมือ จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านทางด้านการเงิน ในช่วงนี้หากมีปัญหาหรืออุปสรรคทางด้านการเงินเข้ามาไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ จะยังมีคนช่วยเหลือ support ท่านทางด้านการเงินให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ สามารถผ่านไปได้ด้วยดี และการเงินในช่วงนี้ก็จะมีรายรับเข้ามา แต่ว่าก็จะมีรายจ่ายด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะเป็นรายจ่ายกับการที่ท่านจะต้องซ่อมแซม บ้านรถนะคะ หรืออาจจะเป็นรายจ่ายสำหรับคนในครอบครัวของท่าน แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยก็ขอให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายให้ดีนะคะ แล้วก็วางแผนการใช้จ่ายเผื่อเงินสำรองในกรณีที่จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันเข้ามาด้วย แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยท่านจะยังสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงิน ท่านจะมีรายรับแล้วก็รายจ่ายที่สนับสนุนกันได้ดี มีความคล่องตัวเป็นไปได้ดี หมุนเงินได้ดีอยู่ในช่วงนี้ แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ในช่วงนี้จะให้ใครยืมเงินนี่ต้องขอให้ พิจารณาให้ดีๆก่อนนะคะ ว่าคนที่มายืมเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการหาเงินมาคืนท่านได้หรือไม่ เพราะว่ามีโอกาสที่จะ มีแนวโน้มสูงที่จะเขายืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนนะคะ ต่อมามาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของมกราคม หกหก นี้ เอ่อ คนโสดนะคะ จะมีเสน่ห์มีเนื้อหอม แล้วก็จะมีคนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่านเยอะ ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามให้อยากเข้ามารู้จักท่าน แล้วก็เป็นจังหวะมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่ใช่ในความรู้สึกของท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้พิจารณาศึกษากันดูให้ดีๆนะคะ สำหรับคนมีคู่ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีภารกิจที่ค่อนข้างยุ่งกันทั้งตัวท่านเองแล้วก็คู่ของท่าน อาจจะทำให้อยู่ในสภาวะของความใจร้อนหงุดหงิด ฉุนเฉียวง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้หากมีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกัน หรือมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ก็ขอให้ ใจเย็นๆนะคะ ขอให้ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็หาเวลาปรับจูนความเข้าใจกันนะคะ ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์หรือคำพูดที่รุนแรง เพราะอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหรือคู่ของท่านเนี่ย อาจจะรู้สึกน้อยใจหรือไม่พอใจแล้วอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันตามมานะคะ ใจเย็นๆไว้ค่ะ รอให้ถึงช่วงปลายเดือนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต่อมามาดูทางด้านของสุขภาพนะคะ สุขภาพในช่วงครึ่งเดือนแรกของมกราคม หกหก นี้ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจ เช่นโรคหวัด โรคไอ โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคกรดไหลย้อน อาการปวดคอบ่าหลังไหล่จากการนั่งทำงานนานๆ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของโรคกระเพาะที่อาจจะเกิดจากการที่ทำงานนั้น เอ่อ ยุ่งๆแล้ว เอ่อ ทำให้มีเวลาทานอาหารผิดเวลาไปนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวท่านเองด้วยนะคะ ขอให้พักหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ หาเวลาไปทำกิจกรรมที่ผ่อนที่จะทำให้ท่านได้รู้สึกผ่อนคลาย ได้รู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งใจนะคะ สุขสบาย แล้วก็จะได้ผ่อนคลายสมอง อย่าคล่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไป ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ ขอให้โชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวย มีโชคมีลาภมีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย และมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ